เจ้าของรายการ นายวรสุภาพ หรือกงอยู่ปักยีซอง ประธานสโมสร คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ นายเอกรัฐจันทรมณี การแข่งขันฟุตซอลเชื่อมสัมพันธ์คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพปี 3 เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2555 และผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพปี 3 สนับสนุนโดยเครื่องเสียงอนุกูลมิวสิก เสนอ
จะได้ ป่าไปดู กันหลาเดียวไม่ใช่เลย
มองดูเพื่อนส่ง หนึ่งประตูเป็นดีจริง ปี3ยิงเข้านะครับอาจารย์50นะครับ หลุดอีกแล้วลูกนี้หลุดอีกแล้ว โอ้ นะครับ หลุดอีกแล้วครับลูกนี้ปุ๊บ ทีมเดียวกันนะครับแสบหลังเลย โอ้โห ทำจนได้นะครับ 7นะครับ หลังจากที่ยิงมา150ลูกนะครับเพิ่งเข้าประตูไป2ลูก หมดเวลาการแข่งขันนะครับ
Assim você me mata, leva delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?
โอ้ย เกือบไปนะครับ เชียร์ปีหนึ่งเลยเร็ว โอ้ ยฉลาด ดูน้องหน่อยดูน้องหน่อยว่าเท้าเมื่อกี้
ขอเวลานอกก่อนนะ
ตะคิวอีกแล้วนะครับ คือที่ปี3เป็นตะคิวอีกแล้วนะครับ อาจารย์เรือ ลูกทีมคือฟิตหรือเปล่า หลุดอีกแล้วนะครับลูกนี้ โอ้ย
ถ้าเข้าไปเลยใน Facebook นะ YouTube ได้เลยครับเลย YouTube
มีไหมมีไหม หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้หมูบินหมูบินโอ้ย ดูท่าเสียใจเขานะครับ คือ โอ้ไม่ส่งให้เป้ยิงหน่อยเป้ขอ โอ้ อ้าว ดูนะ บอกนะครับ โอ้โห ลูกส้มหล่นชอบจริงๆโอ้ย มาแทนกูหน่อย โอ้ย นี่ครับเรียนไม่มากีฬา นะครับ โอ้โหหล่อครับ ปาดนะครับหล่อคนแก่นะครับ แข่งขันนะครับ ขอเชิญตบมือให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ วอพิทักษ์สารนะครับกับหน่อมแนมนะครับ ขอโทษขอโพยกันนะครับ
ก็กับผมพิธีกรนะครับ
อย่าลืมนะครับฝั่งทางฝั่งนั้นนะครับช่วยเก็บขยะด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างครับจาก
ฝั่งนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมเป็นไงบ้างครับกับวันนี้ผลการแข่งขันรู้สึกว่า
ก็ เป็นไปตามเกมครับ เป็นไปด้วยดีครับผมไม่มีปัญหาครับ ก็ราบรื่นดีครับผม
แล้วเป็นไงบ้างครับผม เพื่อนๆที่แบบให้การช่วยเหลือนี่ดีไหมครับผม
ก็ให้การช่วยเหลือดีครับ การตอบรับก็ดีครับผม ก็ตอนนี้ก็ต้องขอตัวก่อนครับ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ต่อครับ
ครับผม สวัสดีครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้นี่ได้เป็นผู้รักษาประตูครับผม
ก็รู้สึกว่ามันสนุกดีครับวันนี้ ทำให้เรารู้รักสามัคคีกับน้องๆนะครับ
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับทีมตัวเองที่พ่ายแพ้ตั้งแต่ เลกแรกเลย
คือมันไม่เป็นไรครับเกมกีฬาต้องมีแพ้ชนะอยู่แล้วครับ
คือชมเชยมีรางวัลนะครับ
อ๋อ
แต่ลงไปรับชมเชยครับ
ไม่คิดมากครับ
ครับผม ก็คิดว่าต้องจะสู้ต่อไปใช่ไหมครับผม
สู้ต่อไปครับผม
ครับขอบคุณมากครับผม เป็นไงบ้างรู้สึกว่าทีมชนะวันนี้
ดีใจครับพี่ครับ ดีใจครับ
แล้วเป็นไงบ้างเงินรางวัลเอาไปทำอะไร
ลูกทีมเต็มที่ครับ เจ็บเจ็บก็เจ็บพี่ เงินรางวัลผมคิดว่าจะเอาไหม เอาเงินรางวัลไหมครับ เอาเงินรางวัลกันครับ เอาครับ
โอ้นะครับ
ครับผมแต่ว่าจะช่วยนิดๆหน่อยๆเข้ากองกลางครับผม
ครับผม โอเคโอเคครับผม
อยากให้ปีหน้ามีกิจกรรมนี้ครับผม
<laughs> ครับผม เป็นไงบ้างวันนี้ทุ่มเทกับทีมเล่นกับทีมยังไง
รู้สึกว่าสุดยอดครับวันนี้ทีม เล่นเต็มที่ครับลูกทีมวันนี้
ครับผม
ครับ นี่ครับคนยิงครับนี่
ยอดครับ